โอ้โหบอกแล้วคนนี้ไฮไลท์ของพวกเราข้าวหลุดปากเลย
ว้าวสุดยอด ถ้าถ้าไม่มีคน beat
อู้หู
ทำไมเสียงพี่มันคุ้นๆนะ
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Mind K Channel อีกรอบหนึ่งนะฮะก็วันนี้เราก็จะมาเกรียนคนใน Discord ของผมเองนะครับซึ่งวันนี้นะครับผมมากับชื่อแก๊งสเตอร์นะครับแล้วก็มีเก้าอี้ไม้อยู่ข้างล่างนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะจำผมไม่ได้ผมจะพยายามไม่พูดนะครับเพราะว่าหลายๆคนนี่คือเขาจำเสียงผมได้หมดแล้วก็วันนี้เราก็จะมา beatbox เฉยๆนะครับ
งั้นงั้นงั้น beat ต่อเลยครับ
ต่อไปคุณฮอนกฮูกคนที่ห้า
ใช่คนคนนี้แหละไฮไลท์เรา คนนี้ไฮไลท์เราบอกเลยคนคนนี้
ผมดูต่อนะครับ
เฮ้ย
Shake it in the mind.
โคตรมัน
โอ้โหบอกแล้วคนนี้ไฮไลท์ของพวกเราข้าวหลุดปากเลย
ว้าวสุดยอด ถ้าถ้าไม่มีคน beat ก็คุณคนที่หนึ่ง beat ต่อ
ทำไมต้องบีบหลังคนโหดด้วยวะเนี่ยเออ
ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่
มันมันมันชอบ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 
อู้ โคตรมัน โอ้โห
เท่ดับเบิลไว้ อืมโคตรมัน
โอ้โห
อืม
Fuck.
พี่พี่พี่มัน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 ใช่เสียงใช่
โอ้โห
พี่พี่ต้นมันใช่เสียง
สุดยอดเลยครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยคุณคนละคุณคนละ เนี่ยเนี่ยเอ้ยคุณคุณคุณสอนหน่อยดิผมอยากทำได้มากเลยที่มันแบบพอตอนเราจะต่อ combo ปุ๊บมันจะมีเสียงเป็ดมานิดนึงอ่ะที่ทำแต่แกมันจะมีเสียงเป็ดแบบมานิดนึงอ่ะคือทำไงอ่ะ นั่นแหละคือทำไง
อ๋อ ก็เคตนา เคตนาก็เสียงเป็ดครับ
เอาไปเอาไปใช้เอาไปใช้กับเอาเอาไปใช้ช่วงไหนอ่ะทำไมเสียงพี่มันคุ้นๆนะ เหมือนพี่แชมป์มากกว่า <laughs> เขาเหมือนพี่แชมป์เลยอะเสียงคือเหมือนมากเลย
ทีเซอร์บอกเข้าไปสิผมผมมากับคุณนะทีเซอร์
อืม
ผมมากับคุณ
ไม่ใช่ Mind K
อ่า
ไม่แค่เสียงเหมือนเฉยไม่มีอะไร
โหดเกิน
หมดเลยมันเป็นเสียงปกติ
เป็นโปรเกม ไหมวะเนี่ย เสี่ยงต่อการโดนแบน โอ้ my god The fuck the fuck โปเชียเลย โปเจอโป The fuck.